สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคลิปแต่งจักรยานกันบ้างดีกว่า <laughs> ถามว่าตัวนี้คืออะไรมันคือ Dahon D Zero แต่งเต็มๆนะ ในรูปอาจจะดูเหมือนเฮ้ยมันแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ่า ตัวนี้นะอ่าเป็น Dahon D Zero นะครับผมอ่าคันนี้เนี่ยลูกค้าเอามาให้ผมแต่งให้นะครับผมอ่าเราก็พยายามแต่งให้ให้มันเต็มที่เลยว่า อย่างที่ลูกค้าชอบละกันนะครับมาเราไปดูอย่างแรกเลยดีกว่าครับ ชึบนี่ มาดูที่ล้อก่อน ล้อตัวนี้คือล้อ Kinetic นะครับไม่ใช่ล้อเดิมติดรถนะหน้าตามันอาจจะคล้ายล้อเดิมติดรถเพราะว่ามันเป็นล้อขอบเตี้ยนะครับผมแต่ความไหลลื่นของมันเนี่ยด้วยความที่มันเป็นดุมแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วนี่ เป็นดุมแบริ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ใช้ดุมของ Euro หก ขอบล้อ Kinetic ลื่นสุดๆแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ยางอ่ะของ Kenda K-Smart อ่ะ ยางสิบหกนิ้วเนี่ยจริงๆมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับผมผมว่าในณวันนี้เนี่ยที่เลือกได้แล้วที่ผมพอหาของได้เนี่ยดีๆสุดเนี่ยน่าจะเป็น Kenda K-Smart เนี่ยแหละผมว่ามันปั่นได้ลื่นสุดๆแล้วสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไล่ต่อกันมาเลยดีกว่า ชึบ ตัวเฟรมตัวนี้เท่ไหม <laughs> ผมว่ามันคือส่วนตัวด้วยความที่เราชอบไอตัว Dahon D Zero อยู่แล้วอ่ะมันก็เลย <laughs> มีความ ชอบในตัวมันเยอะกว่าชาวบ้านเขานิดหนึ่งนะครับผมอ่ะมาดูกระติกน้ำกันบ้างดีกว่า จะบอกว่ากระติกน้ำตัวนี้เนี่ยเป็นกระติกน้ำของสแตนลีย์นะครับผมเป็นกระติกน้ำของสแตนลีย์กระติกน้ำตัวนี้เนี่ยอ่าไม่มีขายในร้านไปหาซื้อได้ตามเซ็นทรัลทั่วไปเลยช็อปสแตนลีย์เยอะเลยนะครับผมมีตั้งแต่เจ็ดร้อย แปดร้อย พันกว่าบาทนะครับผมมันคือเอาพูดตรงๆก็คือกระติกใส่เหล้านั่นแหละ แต่ว่าเรามาดัดแปลงใส่น้ำกัน อ่าตัว ขากระติก มันไม่ได้มากันนะอันนี้คือขากระติกที่ผมมีขายเนี่ยเป็นขากระติกสแตนเลส นะครับผมเป็นขาอ่าขากระติกสแตนเลสเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ที่ผมมี พี่เขาดัดเองเลยนี่ <laughs> ดัดให้มันเข้ารูปเออมันก็ยังเข้ารูปมันก็ยังใส่มันก็จะใช้ได้อะคือด้วยความที่เป็นสแตนเลสเนี่ยมันเลยดัดได้เป็นอลูดัดเนี่ยหักนะครับ <laughs> อย่าไปดัดขากระติกอลูนะไอตัวนี้เป็นสแตนเลสมันเลยดัดได้นะครับผมอ่ะ ถัดมาขาจาน ขาจานตัวนี้เนี่ยใช้ของ Litepro อ่าตัวใหม่นะครับผมขาจาน Litepro ตัวใหม่ตัวนี้อ่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นะครับผม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นขาจาน Litepro ตัวใหม่อ่าพร้อมกับตัวบันไดบันไดของ Litepro เหมือนกัน แปดร้อยห้าสิบ บาท ดูสวยคลาสสิกมากๆนะสำหรับตัวนี้อ่ะ ชุดขับนั่นไง Shimano Tiagra จัดเต็มขนาดไหน <laughs> ตัวนี้เป็น D Zero สิบ Speed เลยนะ D Zero สิบ Speed เลย จัดเต็มมากสำหรับคันนี้อย่างหล่อนะครับผมชุดขับใช้ Shimano Tiagra นะอ่า Shimano Tiagra ทั้งชุดเนี่ยอยู่ที่มัน เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผมอ่า เจ็ดพัน กว่าบาทเนี่ยไม่รวมจานนะ ทั้งชุดนี่คือแบบว่าไม่ได้แบบได้มาเต็มกรุ๊ปนะอ่าทั้งชุดที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าตีนผีเฟืองโซ่ shifter สี่ตัวเนี่ย เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับอ่า ไฟนะตัวนี้พี่เขาซื้อมาเองนะ ตอนนี้ของที่ร้านหมดนะครับผมเป็นไฟของอ่าฟัน ถามว่ามันสว่างไหม มันไม่ได้สว่างมากหรอก <laughs> แต่ว่ามันดูคลาสสิกมันดูสวยอ่านะครับ ติดกับบังโคลนเดิมเลย ถามว่าติดได้ไงมันไม่มีรูเจาะครับ <laughs> ต้องเจาะเอา <laughs> ก็สว่านเนี่ยนะครับ เจาะเข้าไปมันก็จะติดได้นะครับผมอ่ะหลักอานใช้ของ Litepro นะครับ สีเงินตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะ ที่ร้านมีของอ่ะตัวเบาะ จะบอกว่าเบาะตัวนี้โคตรหล่อ หล่อจริงๆอ่า เบาะตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นอ่า บี สิบเจ็ด เอ้ยไม่ใช่โทษที ซี สิบเจ็ด Limited นะครับผมอ่า ซี สิบเจ็ด Limited ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันทำสีออกมาแบบเนี่ยหมุดเป็นสีน้ำเงินนะ ตัวเนี้ยเบาะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็หมุดเป็นสีน้ำเงิน สวยสวยมากอ่า ปลอกแฮนด์นะครับปลอกแฮนด์ตัวนี้คือของ Brooks เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้ที่ร้านมีนะ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม มือเบรกใช้ของ Shimano ตัวนี้ที่ร้านไม่มี พี่เขาเอามาเอง ตอนนี้ตอนนี้ของหมดนะ มือเบรกสีอย่างนี้นะครับ ใช้ของ Shimano อ่า shifter Tiagra แน่นอน ใส่แหวนประคองแฮนด์สีเงินเข้าไปสวยงามนะครับอ่ะ แล้วก็ตัวก้ามเบรกอ่าก้ามเบรกตัวนี้ก็สีเงินเหมือนกันตัวนี้อ่าเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่า ของ Shimano ใส่มาเบรก Shimano อ่ะดีอยู่แล้ว ยังไงก็ดีแน่นอนนะครับผมสำหรับเบรก Shimano ตัวนี้นะ อ่าสำหรับตัวนี้นะครับผมทำไปรวมๆเนี่ยอย่าบอกราคาเลย เพราะว่าพูดตรงๆผมจำไม่ได้นะครับล้อเนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย อ่าขาจานอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชุดขับเนี่ยรวมๆอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดพัน อ่าไปรวมๆกันเองนะ <laughs> หลักอานหลักอานเท่าไหร่นะหลักอานหกร้อยเก้าสิบเบาะตัวนี้อยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย คือรวมๆมันเยอะอยู่แล้วล่ะนะครับผมแต่ถามว่ามันหล่อไหมมันโคตรหล่อ ดูอย่างเงี้ยดูเหมือนเฮ้ยจักรยานเดิมๆเปล่าไม่ใช่เนื้อมันมีแบบรายละเอียดที่มันลงลึกเข้าไปแล้วผมว่ามันดูดีดูคลาสสิกครับดูสวยนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะ D Zero ใครที่จะต้องการแต่งนี้ของยังมีนะหรือใครที่อยากต้องการ D Zero ของก็ยังมี D Zero ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมมีสองสีนะสีแดงกับสีเงินนะครับผมสนใจก็ทักมาได้แต่สำหรับวันนี้ ฝากคันนี้เอาไปให้ดูเล่น <laughs> เผื่อจะชอบแต่งแนวนี้นะครับผมเผื่อชอบแต่งแนวนี้จัดกันได้นะสำหรับวันนี้ไงก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึงหนึ่งล้านซับไวๆ